บ่เวทบ่เวทเวทบ่เออโอ้น้อยเดียวนึง วิทย์เชย เออ แจ๋วแจ๋วแบบนี้ บ่เป็นเจ๊นางคนขายค้ำนะบ่
แม่นมันก็นั่นแหละ
เจ๊นางพอใจนะบ่
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
ถ้าเราเรื่อง
ซอยสี่สิบล้านโห ใจบุญในนี้เราก็ได้เนาะ อายุซ้ำกันผู้ชายแม่มันกับยังเบิดบ่ปลอดภัยเบิดบ่
ปลอดภัยนะ
โอเค
แบบนี้แบบนี้คือเก้าอีก
อ่ะ อ่ะ
ทำงานแบบนั้นแบบแบบนี้
เอ่อแบบเดียวกันนี่บ่ เล่านี่บ่มาเจาะ เอ่อกาตัวนั้นยากบ่ไอ้ตัวนั้น ธรรมดาอยู่เนาะเออเออเออจักเม็ดก่อนตอนนั้นฮะ สามสิบหก อืม เอาไว้สู่
ขอบใจ
อ่าไปให้พ่อแล้วไว้สู่สร้างเพิ่นกินเด้อเจ้ากินแล้วข้าวเช้าน่ะ
โดย ยัง
ยังอยู่
โดย
เอาไว้ให้พ่อเจ้าอันหนึงให้พ่อเจ้าอันหนึง พ่อเจ้าอันหนึงแหละแล้วก็ไปให้สร้าง อันหนึงเด้อ โอเคไปให้สร้างมันนี่ไปไปให้สร้างไป ไปซื้อเอ็มร้อยกินเด้อ อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีกัน ยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอน อ่าบ่แม่นเช้าละสวยเติบแล้วพี่น้องเอ้ยสายเติบละสิบโมงแล้วเนาะแต่ว่ามันครึ้มๆเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย อ่าพายุเข้าว่าซั่นเนาะเห็นเขาเจ้าแชร์กันอยู่มื้อวานนี่บ่ทันตกมามื้อนี้ตกแล้วเนาะแต่ว่าบ่แรงปานใดพอดีขี้ฝุ่นบ่มีนำทางเนาะพี่น้องเนาะพอดีคักพี่น้องเอ้ย โอ้คักๆแบบนี้มันบ่ควันปานใดอันนี้คักอยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาอีหลานี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังซะอันนี้ มาขุดมันบ่นี่อืม อีหลาผู้ตัวน้อยๆพากันเฮ็ดหยังอัน เอ่อปลูกมันบ่ เออเออๆ ปลูกมันปลูกอ้อยพี่น้องอ้าวบ่ลีกำลังเดินทางเข้าบ้านวังคูน นี่แหละพี่น้องไอ้ทางก็บ่ เปียกมื้อนี้ฝนตกอากาศดีเนาะบ่เมียบ่ลีก็โทรมา อ่าคุยกับเมียเพิ่นอยู่แต่แม่น้องยูริเพิ่นว่าเพิ่นทางบ้านก็พายุเข้าคือกันว่าซั่น โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกห้ามดอกม่วงบ่ เนาะพี่น้องเอ้ยโดย อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาบัดนี้นั่นเสียงเจ้าน้ำต่ำต่ำอยู่นี่โอ้คักแท้นี่โอ้โอ้โอ้ โอ้แซ่บไปทางใดอะนะฮะน่ะ เบิกกัน น้ำน้องเมย์มาแล้วนี่ เออเอาไปบ่ได้ไปทางนี้บ่ใช่ โอ้ เอาน้ำมานี่แล้วว่ะ เออ ไปนี่ก็ได้ที่บ่ได้บ่มันต้องโค้งบ่ เอออ๋อเปียกไปเลยแหละ เออ พี่น้องเอ้ย ต่อไปนี่แหละติบ่ได้ติ เออเตอ
เพกับ
จอน้ำแตกต่ำต่ำอยู่พี่น้องเอ้ยคักแล้วอันนี้ อ่า อ๋อเราถอยหลังขึ้นนี่เลย เวลาจะก็ลงห้วยพุ่นบ่น่ะ
เซ่
ฮาอยู่เซ
โดย
เออ เพื่อนมาเลยนี่ เออ อ๋อเราบังลักได้เด้อ ลักไงลักลักลัก บวิดมันมีลักนะ นี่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  ถอยไปกัน อืมบวิดบวิดวิดบ่เออโอ้น้อยเดียวนึง วิดเฉย เออ แจ๋วแจ๋วแบบนี้ วิดบ่ตัวนี้ เอ็ด โอ้สีมืออีหลีนี่ เช่ โอ้เล่นน้ำไปน้ำเลยนะเด็กน้อยนี่ก็ได้ เออ คักอีหลีนี่พี่น้อย ทางบ่อเชียงเนาะเพิ่นอ่าคือได้ยินว่า มีเงินห้าพันแต่ว่าสร้างช่างมาเจาะน้ำว่าซั่นถ้าบ่พอก็สิจกเงินตัวเองใช้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเออจักเพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวเดี๋ยวสิคุยกับเพิ่นก่อน อ่าเพราะว่าเพิ่นขาดเรือเท่าใดทางบ่อเชียงก็ได้ พี่น้องเอ้ย อืม เอามาจากเอามาจากรอบแล้วอันนี้ล่ะ
สาม
ฮะ
สาม
สามรอบเลย เออโธ่พี่น้ำพี่น้องเอ้ย คักกะเลยนี่ เจ้าก็ไปน้ำคูเที่ยวบ่
โดย
หนาวบ่ล่ะ
นาว
เออฝนตกกันตอนไหนอันนี้นะ ฝนตกกันตอนไหนเมื่อคืนนี้บ่
โดย นั่งนั่ง
เออ
ได้ดาวดาว เอาเอา
โอ้ ถึกโทรศัพท์เบาเรียบร้อยเลย
นาวเนาะ
เออฮะ หนาวได้เหรอวะ
คุณว่า
อืม
คุณว่าถ้าเจ้ามีเธอเราใจเขาเรื่อยๆผู้ผู้ชายชายนั่นแหละ
ฮะ ไผ ไผบอกบอกแบบไหน
โล
บอกว่า
นั่นแหละ มามี ว่าแบบนั้นว่านี่ว่า ท่านเจ้ามีขนมใจแจกให้เฮาในเด้อโดย
เออ ข้าไปเอาน้ำนี้
โดย
เพิ่นจ้างทุกเจ้าบ่หรือทุกเจ้าไปซื้อ
ไปชื่อ
ไปซื้อนี่
โดย
โอ้ยขอน้ำเจ้าของรถไถเพิ่นหมดแล้ว เออ
อะไรมันเด้อบอก
<laughs> แต่กำตั้มอยู่พี่น้องไอ้ผู้ เจ๊นะบ่าวไปมอดรถก่อน อีละ ในนี่เพิ่นมีเอ็มร้อยบ่ มีเอ็มร้อยขายบ่
บอ
อยู่ไสมีจ้ะ
อยู่คุณแมว
ฮะ
อยู่เพื่อนคุณแมว
อยู่เพื่อนป้าแมว
โดย
โอ้ยเสื้อมาจะใช้อันนี้
เชียร์พอใจให้
เสื้อพอใจเอาให้
โดย
เออจะเป็นเซ็กซี่แท้อันนี้พี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อนป้าแมว
โดย
โอเคมาที่สร้างคนมีแต่คนอันนี้ล่ะ
สาม สาม
มีแต่คน
สองสองสองคน
มีสองคน
โดย
พ่อเจ้า เฮ็ดกับไผ
คนเดียว
เฮ็ดผู้เดียวบ่โอเคโอเคปะปะมานี่ก่อน พอเดี๋ยวจะให้ไปซื้อเอ็มร้อยมาให้ ทั้งสร้างทั้งนี้เพิ่นกินก่อนพี่น้อง อืม ปูแป้นแล้วเราก็ได้ อ่า โอเค พี่ทางนี้ก็ได้ สบายดีได้เด้อ โดยสบายดี เอ่อให้ตีช่อยแทนน่ะ ลานบ่ เออ เออ <laughs> โอเคพี่น้องกำลังตอกต่ำต่ำอยู่ เพิ่นมาแต่จังโมงนี่เจ้าน้ำนี่ มาแต่จังโมงสร้างเจ้าน้ำ
แต่ตอนเช้าเลย
ฮะ
แต่ตอนเช้า
มาแต่เจ็ดโมงพูเออเธอ พี่น้องเออเออ มาแต่เช้าเลยนี่
เมื่อเชียงเรา นำเด้อแต่แต่ดึกจะมาตักเลย
ไปตั้งน้ำ
โดย
ไปตั้งกันจังโมงอ่ะนะ
ตักแต่วานนี้
ว้าจ้ะ ตักน้ำเตรียมไว้แต่วานนี่
โดย
ลึกพิล่ำแท้นี่ อ่าพี่น้องเจาะอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะ เออ จังหน่อยจังย่างไปเบิ่งสร้างเพิ่นเอาอีหล่าไปซื้อ เอ็มร้อยไม่พอเจ้าเด้อไอ้กินเอ็มร้อยแล้ววะ เอ็มร้อยบ่โอเค อีหล่าแล่นไปซื้อซื้อเอ็มร้อยมาให้ให้พอเจ้าโอเคเดี๋ยวสบายจะเอาเงินให้ เอ่อเอาเงินกัน โอเค อ่ะ
ใจ
ขอบใจไปแล่นไปซื้อมาไว้เด้อ
เอา
สามขวดสามขวด
ทำโคตรบอก
แม่นโอเค สามขวด อืม
เนี่ยฝาแฝดเขาเลืออยู่สวรรค์เนี่ยลายเงิน
อ่าเจ้าจะขึ้นไปยังแล้วบังหามกระกระโดดแท้น่ะ ซาบลาบอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เงินสี่สิบล้านเขาเลือสองคนเนี่ยฝาแฝด
เออ
นี่นั่นเนี่ยเขาเลืออยู่สวรรค์
อันนี้นี่บ่
แม่นแหละ
เออ
แต่ว่าคน เขาอยู่สวรรค์แน่เขา
พี่น้องเจ้าบ่
เออพี่น้องใครนี่แหละ
เออ
เรา อายค่อยว่ามีเงินเนี่ย ค่ารถกับท่านหมอจ้างให้
เพิ่นช่วยสี่สิบล้านโพ
เงิน
อันนั้นมันออกยากค่าออก
เลย
อยู่ใช้เฮือนมัน
ท่านอยู่ นี่เลิกนี่
ใกล้ๆนี้
แม่แหละคนคุณอยู่อ่ะ
เอ่อทุกทุกยากคือกันบ่
โอ้ได้สิได้ยังน้องเอ้ยเขากินกับอะไร เออ
แล้วจังน้อยนะว่าสิไปเบิ่ง
เลย
พ่อแม่มันอยู่บ่
อยู่
เออแพทย์อันนี้เนาะ
เออเขาแค่
จักปีแหละ
โอ้สั่งเขาประมาณได้เลยเจ็ดแปดปี
เออตัวน้อยๆนี่เนาะ
เลย เอาเจนางและเฉลี่ย
เจนาง
แม่แหละเจนางอยู่สวรรค์เนี่ย
เออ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 
อาลุกกับอาจารย์
เจนางคนใดเนาะพี่น้องเอ้ย
เจนางคนน้อยๆ
โอ้บ่แม่นเจนางคนขายคำนะบ่
แม่แหละมันก็นั่นแหละ
เจนางพอใจนะบ่
โอ้ย
อ๋อโดยโดยโดย
เราเฉลี่ย
ซอยสี่สิบล้านโห
เลย
ใจบุญในนี้เราก็ได้เนาะ อายุซ้ำกันผู้ชายแม่มันกับยังเบิดบ่ปลอดภัยเบิดบ่
ใช่ รถไฟนะ
โอเค อ๋อเจ้า
เอานี่ได้เงินหลายก็ได้
เพราะมันต้องใช้เงินหลายเลยผ่าตัดเนาะ
เลย
ต้องค่านั่นค่านี่อีก
เลยผู้ใหญ่หมดเบิ่งเขา
โดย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  เอ
นับแต่เขานำเขานำจับปลากับผู้ใหญ่เพิ่นแล้วจ้ะ
อ โดย ซื้อยังอาม
เอ้ยบุญมี
บุญมี
เออบุญมี บุญมาพามี บุญมาพามี
บุญมา
โดย
พามี
โดยท่านหมอ
โอ้
ท่านหมอและจุดชื่อเขา
บุญมาพามีแล้วเนาะมีคนซอยเนาะ
โดย
เออ
เอาพวกช่วยและตั้งให้ชื่อ
เออ
เป็นผู้ใหญ่เพิ่นแหละ
เจ้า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 
เขาตั้งชื่อบุญมาพามีบ่
บุญมาพามี
โดย
เออ ตักคนแล้วอันนี้เรื่องเลย เออเออฝนก็ตกมาอีกแหละ อ่านะพี่น้องเนาะ โอเคละมา เอาให้พ่อเจ้าหนึ่งให้พ่อเจ้าหนึ่ง พ่อเจ้าหนึ่งแหละ
อ่าใจเด้อ
แล้วก็ไปให้ช่าง อันหนึ่งเด้อ โอเคไปให้ช่างมันนี่ไปไปให้ช่างไป มันมันอันเท่าไรช่า
ห้าสิบ มาสิบทอง
อันสิบช่องบ่ เออเอาเนี่ยเอาให้เจ้าเอา ไว้ซื้อขนมกินโอเค อ่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งสร้างเพิ่นเอาไปให้สร้างเพิ่นอ่ะโอเคได้เด้อมาเบิ่งสร้างก่อน จะจังว่ากันพี่น้อย อาจจะคนนะให้ช่างเพิ่น เย้โดยสบายดีได้เด้อ ได้จังเม็ดแล้วฮะ อ่ะก็ได้หกเม็ดหนึ่ง โอ้ น้องเอ้ย เจาะง่ายอยู่หรอวะ ธรรมดาอยู่เนาะเออเออเออ อืมพี่น้องเอ้ย แต่ก็โอเคอยู่มื้อนี้อากาศอากาศบ่ร้อนบ่หนาวฝนลิ้นนั่นนี่พี่น้องฝนเริ่มตกแล้ว ยิบยับยิบยับอยู่ อืมอากาศเริ่มเย็นๆนะ หากันลงได้หกเมตรว่าซะ เอาเพิ่นมาแต่มื้อเช้า ต้องต่อตัวนี้เขาอีกบัด เจ็บ อืมธรรมดาอยู่หรอบ่ได้ บ่ได้เจอหินเจอหยังพอปานใดง่ายๆอยู่สาดมาเลยล่ะสาดมาเลย <laughs> เออมันกระเทินก็ต้องจะบ่ถอยให้เราถอยรถมาอีกเฮ้ย ส่งต่อกันแหละ อืม อ่ะพี่น้องรอเบิ่งน้ำน้องเมย์ไปสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้ อ่า สวดสวดเลย พระเจ้าไปเอาน้ำเซเนาะจ้างน้ำเซมา อ่า อากามาได้สองสามเที่ยวแล้วว่าซั่น แต่ก็ลงในหกเมตร รอเบิ่งพี่น้องสิประมาณจักเมตรจังสิได้ อ่า โอเคโอเคอ้อชนแล้ว <laughs> เย้ เอ้าเย็บ เอ็ด เทลงในนี่แล้วมันดูดไปพุ่นเลยเนาะ อืม โอ้ยหนาวบ่เลยล่ะ นี่ครับ เออ พี่น้อยอยู่ว่าไง รอเบิ่งเนาะน่าสิแล้วอยู่ดอก มันนี่ กะว่าแล้วอยู่ว่าไอ้มันนี่ ได้อยู่เนาะได้อยู่โอเคโอเค
ทั้งน้ำนั่นแหละแบบนี้แบบนี้คือเก้าอีก
อ่ะ อ่ะ
ทั้งน้ำแบบนั้นแบบแบบนี้
เอ่อแบบเดียวกันนี่บ่ ลาวนี่บ่มาเจาะ เอ่อ เอ่อมันก็สิซ้ำกันที่กับอยู่ในหันก็ได้ ตัวบาบิลลี่ฮะมาเจาะ ตัวนั้นกะตัวนั้นยากบ่อ้ายตัวนั้น ธรรมดาอยู่เนาะเออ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 จักเม็ดก่อนตอนนั้นฮะ สามสิบหก อืมก็สิเล่าๆเดียวกันที่ตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เออ ว้ายล่ะเปียกไปเลย โอ้เป็นตะหนาวเหี่ยไปแล้ว <laughs> เออเออ ไอ้กลัวน้ำเอ่อชานมพี่น้อง จักจักเที่ยวแล้วก็ไปเอานี่
สามเที่ยวเมื่อวานนี้เที่ยวหนึ่ง
เมื่อวานนี้เที่ยวหนึงจ้างเพิ่นบ่
โดย
บ่เชียงบ่จ้าง
โดย
เออโอเคโอเค เอาอยู่น้ำเซผู้ เออเอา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  เอาตั้งออกตั้งออกตั้งออกเฮ็ดได้ไดเฮ็ดได้ได เออ อ่า มันล้นเลยใช่ตอนนั้นเลยล่ะเออ พี่น้อย จ้างน่ะสิเป็นรถคันเดียวกันมั้งที่บ่เตียงจ้างตอนนั้น เออ <laughs> เออโอเคป่ะป่ะออกมานอกพี่ป่ะโอเคเดี๋ยวไปเอาอันน่ะ เนื้อกิน มาให้ทางสร้างคนกินป่ะ เออเพิ่นอันนี้แล้วว่าล่ะเพิ่นกินข้าวเช้าแล้ว เพิ่นกินข้าวเช้าแล้ว
จักบัวกัน
หมูจักเออ พี่น้องเอ้ย โอเคเบิ่งเนื้อกินให้ก่อนฝนตกแห้งบ่คืนนี่นะ
แห้ง
ตกแห้ง
โดย
เออ มันหัวบ่นี่หลังคาเจ้านี่
หัว
เออครึมๆได้พี่น้องอากาศตอนนี้ก็ อ่า จะจะมา อืม โอเคกะเจาะบ่ยากพี่น้องสามสิบปลายเมตรเราอะหั่นน่ะ เออสามสิบกว่าเมตรพอได้อยู่ อืมเดี๋ยวเอาของแนวกินให้ อีหล่าก่อน ฮึบ ฮึบ อ่ะ เอาไว้สู่
ขอบใจ
อ่าไปให้พ่อแล้วไว้สู่สร้างเพิ่นกินเด้อเจ้ากินแล้วข้าวเช้าน่ะ
โดย ยัง
ยังอยู่
โดย
เออบริซื้อลาบซื้อนี่มานี่แหละมาปั่น อ่าเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีไปสั่งอีกอันนี้ อ่า เป็นลาบเป็นก้อย อ่ะ ไปปั่นเล็กน้อยกินเด้อ
ใจ โดย
ปู่เพิ่นไป อ่าเดี๋ยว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 เราไปนำหน่อยนึง อ่าพี่น้องเอ้ย อีล่าโอ้แต่กระบาบเลยพี่น้องเอ้ยเอานะ กินเด้อนางเด้อ โอ้ไอ้ลูกไผอันนี้น่ะ
จากบุกัน
ฮะลูกบ่ลูกไผ
เนี่ย ลูกในบ้าน
ฮะ
ลูกในอยู่บ้านนี่
ลูกคนในอยู่บ้านนี้
โดย
อืมแกกินนั่นแหละเด้อคือบ่ใส่ส่งน่ะ ส่งคือบ่ใส่ล่ะเพิ่นเว้าบ่เป็นได้เนาะ
โดย
เออบ่จักความเว้านะเพิ่น เออๆไปล่ะไปไปก่อนอันนี้น่ะเอาไว้เอาไว้กินเด้อไว้สู่เพิ่นกินเด้อ
โดย
ใช้อันนั้นน่ะคัน คนคนไปตั้งน้ำน่ะ
โดยไปให้แม่ก่อน
อันนี้ไปให้แม่ก่อน
โดย
โอเคโอเค
แม่ ออนอันกระทังแล้วนะจ้าปะเนยนะ
เออ
ทางเราก็ เออให้หนึ่งจ้า
เออเอาไว้สู่สร้างกินเด้อเอ้ยเด้อเอาไว้กินน้ำกันนั่นแหละ บัดเพิ่นพักเที่ยงเด้อกินน้ำกันกับซุมเจ้านั่นแหละ โอเคเอาอีกละ อ่าไปให้พวกน้องๆก่อน รออยู่บ่
เนี่ย
ไปไปตั้งน้ำ โอเค เอา ไปจากคนไปตั้งน้ำฮะ ใช้บักหำนะเด้
แต่ก่อนพอเห็น
ใจขอบใจ เด้
และ
ไปจากคน ใจขอบใจแบ่งกันเลยแบ่งให้คนละถุงก่อน นี่แหละผู้นี้เด้ อ่าเดี๋ยวมันบกคู่กัน โอเค
ได้กิโลนะ
ใครจะออกกินนี่
ได้กิโลแม่
ใส่ส่งได้ไหมครับ น้อยมันบ่ใส่ส่ง
ได้กิโลแม่
เออเอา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 แบ่งกันแบ่งกัน
ใช่แน่
คู่กันอยู่บ่ให้มันคู่กันในเทิงน่ะ แต่เจ้าไปเอาน้ำอ้ายก็ได้อ้ายนางมีอยู่น้ำรถให้เพิ่นรถ
โดย
นี่นี่เอาให้รถนี่เอาให้รถ
น่ะอ่ะ
ให้รถเออ แบ่งกัน โอเค
น่ะ เรีย ชิน
โอเค
เฮ้ย ไอ้บอยเบอร์นำเจ้า พอมีเบอร์นำ
ก็แหละ
โดยหมดแล้ว
<laughs> เออพี่มาพี่มาพี่มาโหลดพี่ เออเป็นยังไง กำลังเริ่มปฏิบัติการ ก็ได้
นี่ได้ผู้นำเด้
หกเจ็ดเมตร อ่า
คนนำกับเฮานั่นเด้นั่นเด้ผู้โดยผู้กันแล่นแหละ
ฮะ คนใดคนใด แล่นไปเลย
โดย
เออ
เพิ่นจะกินเพิ่นจะกินขนม
อ่ะพี่สะ จะกินขนมเออใช้เอาขึ้นแล่นขึ้นเฮือนสะ
จะได้เฮาห้องจะได้เฮาห้องมัน
<laughs> เอ้ยเอาไปแบ่งเพิ่นหน่อยเด้อ
โดย
เดี๋ยว อืม
ใจ
มันมีอยู่บ่คนแบบว่าเอา ไปแบ่งกันเรือก็เจ้ากินเด้อเจ้าแบ่งมากินนำหน่อยเด้อ
ใจ
ใส่ใส่มานี่ฮะมานี่
กิโล กิโล
เอออันนี้บ่ว่าจะกินขนมนะ
โดย
เออกินขนมเป็นบ่เจ้ากะ เป็นได้ <laughs> เออไปไปเอาน้ำช่อยบ่
โดย
ไอ้สิไปอยู่ได้นี่เนาะ
โดย
ให้อ้ายแล้วอ้ายเรากินบ่
อุ้ย
อ้ายคนอันนั้นไปอันนี้นะ
อ้าง
กินบ่ ผู้ใหญ่ก็กินอยู่แล้วว่าขนมกินอยู่แล้วกันเนาะ
อ้าว
<laughs> เออ
คืออันไหนคืออัน
เออเออเออนั่นแต่ว่ากินรสล่ะบ่เป็นหยังเนาะ รถไถคัน ที่เป็นคันเดียวกันนี่มั้งเพื่อนเราอยู่ไส
เราไปพุ่น
อยู่ไหนพุ่น
โดย
อืม
บ่บ่จะไปเบิ่งบ่
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อยากกินอีกบ่อยากอีกได้ได้แล้วเอื้อจะได้แหละ
ได้แล้ว
ฮะเออได้แล้วให้เพิ่นดีเพิ่นอยากบ่หรือว่าได กินลายนะนี่บ่
แม่เรา แม่เรา
เออแบ่งกันแบ่งกันไปตั้งน้ำน้ำกันเด้
น้าวนะเกต
บ่ได้จ้างบ่ได้หยังหรอกแต่เนาะ
เนี่ย
น้องๆคนไปซอยกันพี่น้องเอ้ย เออ อ่าอ่า
เสื้อนั้น เสื้อนั้น ของไผ่บ่
ไอ้เสื้อน้ำหลังรถนะอยากได้บ่
โดย
อืมอยากได้เสื้ออ่าฝนตกอีกเลยอีกเข้ามาไหนก็ล่ะเข้ามาไหนก็ อืมเสื้อบาบินั่งลงตะกู้อันนะบ้าอันบาบิลี่เอาให้แต่มือใดนี่ บาบิลี่เอาให้มือใด
บ่บ่ใจ
บ่ใจเอาจะคือว่าบาบิลี่ใช่
โดยบ่ใจเห็นเฮาเจ๊น้อง แล้วบ่ใจให้เสื้อ เสื้อกับชิ้นเสื้อ
อืม อ่าบ่ใจเห็นเจ้าเจ๊น้อง
โดย
ตะกู้ว่าบาบิลี่เอาให้
บ่บ่ใจเฮาเอา
เออเอาขึ้นยินว่าบาบิลี่ใช่แล้ว อ่า เอาเอาเอาโอเคผู้น้ำโอ้มันล่นมาบ่นี่ ปั่นชานมคักแน่นี่พี่น้องเอ้ย เออแจ๋วแจ๋วจังหน่อยจะพาหน้าบ้าไปเฮือนลูกเฟดนี่เด้อ เป็นพาเฟดกันนะพี่น้องเจ้าบ่
โดย
เออแล้วว่าที่ไปเบิ่ง เห็นว่าเพิ่นเป็น
เพื่อนเราเพื่อนเป็น
เพิ่นเพิ่นไม่แป้นบ่ใหญ่บ่
โดย
เออเออเอาเฮือนแป้นตัวนั้น
โดย
เอาเราจะไปเบิ่งน้ำกัน พี่น้องเอ้ย
เพื่อนแป้นแต่ว่าเขาเขามีเพิ่น
เฮือนแป้นแต่ว่าบ่มีข้าวกิน
โดย
เอ อ โอเคโอเคโอเค โอ้ยเปื้อนนะดิอันนี้พี่น้องเอ้ย โพดโพ ขี่ล่นมาพี่แหละ อืม เออบ่ได้ซื้ออันเอ็มร้อยให้อ้ายนี่เนาะ
โดย
อ้ายคนขับรถเดี๋ยวเราได้กินแล้วบ่เอ็มร้อย
ยัง
ยังอยู่
โดย
อ๋อ อ๋อได้ได้จังไปซื้อมาให้เราซะ
ให้เงินเรากับพ่อ
ให้เงินเราก็พอให้เราไปซื้อเอาบ่
โดย โดย
ขวดเท่าไดเอ็มร้อยน่ะ
ขวดสิบสอง
เรามาเบิ่งกัน สิบสองพันกีบ บ่พอซ้ำแหละเบิ่งเงินนะบ่าวก่อน บ่มีใบน้อยครับ อืม ใบนี้ก็ได้ให้เราเอา เอาไอ้อะไปซื้อเอ็มร้อยกินเด้อ อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค โอเคโอเค อ่าไปอีหล่าบัดนี้สบายดีพี่น้องก่อน
สบายด
อ่าเดี๋ยวจังหีน่อยเราบ่าวสิให้พาไปเบิ่งอันน่ะเฮือนหลังนั่นเด้อ
โดย
โอเคโอเคเจ้าบ่ไปก็ย่า
โดย
อ่าอยู่นี่ก่อนโอเคมา อ่า ไปพี่น้องเอ้ย ไปละ อ่าไป เอาน้ำต่อเนาะ ทางนั้นก็ได้ ขี้ตมแปะเปื้อนอันนี้พี่น้องเอ้ยเอาโอเคสำหรับคลิปนี้บริเองลาพี่แล้วน้องไปก่อนมา อ่า เบิ่งสั่งมาเจาะน้ำทางบ่อเชียงเพิ่นสั่งมาเนาะเพิ่นว่ามีงบอยู่ ห้าพัน บาทว่าซั่น ไอ้บริก็เหมือนมีเงินเหลืออยู่เนาะเดี๋ยวสิได้สมทบซอยเพิ่น เหลือก็เหลือบ่หลายหรอกบริก็ได้แต่ก็ อ่าถ้าว่ามันบ่พอหั้นนะเดี๋ยวสิได้ถามเพิ่นเทื่อนึงเพิ่นกำลังออกไปข้างนอกอยู่เนาะเอาสำหรับคลิปนี้บริเองขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทางบ่อเชียงแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญทางบริแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจ แล้วก็ส่งเงินมาช่วยเหลือผู้ทุกข์ผู้ยากเนาะ ให้เพิ่นเป็นโฮมเป็นเงาให้ลูกให้หลานให้ผู้ทุกข์ผู้ยากต่อไปเด้อเนาะให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจเนาะให้เพิ่น อ่าร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆเด้อสาธุเนาะพร้อมทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี เฮาบ่สุขุทุกคนที่คอยมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาโดยตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้บอลลี่เองลาพี่และน้องไปก่อนให้อยู่ดีมีแฮงเจริญในศีลธรรมบ่สุขุทุกคนไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อ